ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ คลิปนี้จะมา เอ่อบอกเรื่องแนวทางการ สร้างฝูงงัวครับ เฮางบหน่อยเฮาเฮ็ดจั่งใด จั่งสิได้งัวฝูงภายใน สี่ห้าปีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะบอกสู่พี่น้องมือใหม่ฟังครับ อันนี้เป็นความคิดของผมเองนะครับ อันนี้ ผมก็กำลังจะ เฮ็ดลองเบิ่ง อันดับแรก เฮาก็ต้องเลือกซื้องัวครับเลือกซื้องัว การเลือกซื้องัวนี่ผมจะเน้นเป็นแม่ลูกผู้ครับ ถ้าแม่ลูกแม่ ลูกงามและก็ราคาถูก ก็เอาคือกันครับแต่ว่าผมจะเน้นเป็นแม่ลูกผู้ อ่าซื้อแม่ลูกผู้มามาเลี้ยงเขาก่อนครับสมมุติว่าซื้อมาโคมหนึ่ง ซื้อเป็นแม่ลูกผู้โคมหนึ่งนี่สมมติว่าเนาะนี่ครับนี่แม่อยู่ตัวหน้านี่ กับลูก ซื้อมาโคมหนึ่งประมาณจักสามหมื่นห้า แม่ใส่ขุมกับลูกสีแดงๆนี่ครับ ซื้อมาสามหมื่นห้าสมมติว่า ซื้อมาเฮาก็เลี้ยงไปจัก สี่ห้าเดือนครับเลี้ยงกินหญ้านี่แหละครับกินหญ้า หรือว่าจะเอาอาหารให้นำแหน่จักหน่อยก็ได้ครับ ให้ทีละกำมือ ที่สองกำมือก็ได้ครับอ่าให้ลูกเด้อครับให้ลูกผู้ มันก็จะคอยใหญ่ไปเรื่อยครับมันก็ใหญ่เร็วกว่ากินแต่หญ้าครับ เฮาก็เอาอาหารเม็ดอาหารเม็ดนี่จะดีกว่าอาหารผงอยู่ผมว่าแต่มันจะแพง มันจะขึ้นไวกว่าอาหารผง ผมก็ใส่เป็นแม็กเจ็ดเจ็ดครับบ่ได้โฆษณาเด้อครับแต่ว่าใส่เป็นแม็กเจ็ดเจ็ดให้มันกิน อ้อยไปเรื่อยๆครับอ้อยไปมื้อละกำสองกำ มื้อละกำสองกำประมาณนี้นะครับก็จนฮอดเวลาประมาณ จักสี่เดือนห้าเดือน อ่าตอนสี่เดือนห้าเดือนลูกก็สิใหญ่ได้บาดนี้ครับพี่น้องลูกใหญ่ มันสิใหญ่กว่าบักอ่าบัก บักแดงๆอันมีจุดอยู่หน้าขาหน้านะครับ ใหญ่กว่าแดงๆนี่อยู่ ถ้าเลี้ยงไปห้าเดือน เพราะว่างัวก็สิอยู่รุ่นประมาณ งัวอยู่รุ่นประมาณ สิบเดือน อยู่ประมาณนั้นครับเพราะว่างัวไทยมัน งัวไทยนี่ เห็นตัวซ้ำน้อยๆซ้ำนี่ก็จะไม่มีแล้วครับสี่เดือนห้าเดือนนี่ครับเห็นบ่นี่ สี่เดือนห้าเดือน ถ้ามันกินอาหารดี มันก็ใหญ่ไวครับแต่ว่าส่วนมากงัวไทยจะกินดีกินเก่งครับ เฮาเลี้ยงไปห้าเดือนแล้วแล้ว ก็ขายลูกบ้างครับพี่น้องขายลูก ขายลูกจักสองหมื่น ขายลูกจักสองหมื่น ส่วนแม่นี่อาจจะท้องได้ประมาณ สองเดือนหรือสามเดือนประมาณนี้บ่เกินนี้ครับ อาจจะท้องได้ประมาณสองเดือนหรือสามเดือน ลูกที่เขาขายสองหมื่นนี่เขาก็เติมเงินใส่เอาครับ เติมเงินก็ไปซื้อแม่ลูกผู้อีกคือเก่าครับบัดนี้ ซื้อเป็นแม่ลูกผู้อีกคือเก่า เขาก็จะเป็นได้งัวสามตัวได้บาดครับตัวที่สี่ก็อยู่กับกับอยู่ในท้อง เขาก็มาขุนแบบเก่าครับแบบที่แรกนี่แหละ ขุนไปสี่ห้าเดือน มันจะตกปีละสองลูก เป็นหยังคือปีละสองลูกเพราะว่าเขา ซื้อมาแม่ลูกผู้ เลี้ยงไปจักสองสามเดือนอาจจะผสมได้อ่า เลี้ยงไปอีกให้มันได้ห้าเดือนลูกก็ได้ขายแม่ก็ท้องขายลูกไปก็ซื้อแม่ลูกผู้มาอีกคือเก่าครับ เลี้ยงไปอีกมันก็จะ อ่าแม่ที่แรกก็จะออกลูกแม่ที่สองก็ท้องเขาก็ขาย ขายลูกผู้ไปอีกเอาไปเฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ได้เป็นฝูงเองครับ แต่ว่านำผมตอนนี้ อ่าก็ซื้อมาเทื่อละหลายหรอกครับบ่ได้เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮ็ดได้ได้เท่าใดได้ เฮ็ดแล้วแล้วก็ได้จ่ายหนี้เพิ่นก็เลยบ่ได้ครับก็เลย ซื้อมาเทื่อเดียวโลดครับจั่งมาคอยสร้างฝูงไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ ก็มีตัวขายอยู่ตัวหนึ่ง เถิกน้อยครับขายก็สิซื้อแม่ลูกมาครับขายประมาณสองหมื่น สองหมื่นสองประมาณนี้ครับ ว่าจะขาย ผมก็สิซื้อเป็นแม่ลูกผู้มาคือเก่าครับ เพื่อลูกใหญ่ก็ จะขาย ขายลูกก็ซื้อแม่ลูกผู้คือเก่าผมก็หาเงินได้ผมก็จะ เอามาเติมใส่เอาครับมันก็จะเป็นเงินเก็บแล้วก็จะเป็นงัวฝูงได้ไวแน่ครับเป็นงัวฝูงได้ไวแน่ ถ้าเราซื้อเป็นแม่ลูกแม่ ว่าแม่นก็ขายบ่ได้ราคาคืองัวผู้นะครับเป็นงัวไทย งัวผู้นี่มันจะขายได้ราคากว่า แล้วก็จะใหญ่ไวกว่า เพราะว่าผมก็เลี้ยงมาแล้วก็เลยฮู้ ลูกแม่ผมก็ซื้อมาแล้วมีแม่เดียวครับอยู่นี่พุ่นครับย่างหากวนหมู่อยู่พุ่น ซื้อมามันก็บ่ใหญ่ก็เลยเป็นแม่ลูกผู้อย่างเดียวครับ รอเบิ่งครับ ปีนี้ จะขายงัวเถิกน้อยประมาณสองตัวสามตัว ซื้อแม่ลูกผู้มาครับ ขายก็สิ ราคาก็อยู่ประมาณจัก สองหมื่นนี่แหละครับผมก็จังสิใช้ อ่าเงินเจ้าของเก็บเงินเก็บเจ้าของอ่าเติมเอา เติมโคมละหมื่นละหมื่นละหมื่นประมาณสามหมื่นแต่นี่ไปหา ปลายปี ผมก็น่าจะได้ตามเป้าผมอยู่คือผมคิดว่า ผมก็ตั้งเป้าไว้ว่า ปีนี้ปีหกห้า จะเฮ็ดให้ได้สิบแม่ตอนนี้มันก็มีเก้าแม่ครับก็แม่สาว อ่าถ้าเอาแม่แม่หลักๆก็เหลืออยู่สองแม่ครับ บ่เกินเอื้อมครับ ก็ให้พี่น้องรอติดตามชมเบิ่งตอนต่อไปครับว่าจะได้ จักแม่จักแม่ ปีหกหกนี่อาจจะ เพิ่มขึ้นเป็นสิบห้าแม่หรือยี่สิบแม่ก็ว่าได้ครับ อยู่นี่ก็ผสมไปแล้วสี่แม่ครับ สองแม่รอคลอดอีกสองแม่ได้มาใหม่ ช่วงปีใหม่ช่วงหลังปีใหม่นี่ก็ ผสมไปแล้วครับ สองแม่ก็กำลังขึ้นเรื่อยๆ ก็จะผสมไปเรื่อยๆครับพี่น้องผสมไปเรื่อยๆนี่ครับแม่นี่ก็ผสมไปเรียบเรียบร้อยครับนี่ อ่าผ่านไปแล้วรอบนึงเบิ่งรอบสองครับมันจะโค้มมูอยู่มันจะ แต่ว่าก็เมือกดำ เมือกน้ำตาล พูดครับแม่เล่อยู่พุ่นก็ผสมไปแล้วครับผสมได้มือนึงแล้ว รอผ่านรอบครับก็ลองเบิ่งไปเรื่อยๆครับผมก็ ถ่ายคลิปก็เว้าตามความเป็นจริง บ่ได้ สร้างกระทรวงกระแสหยังครับก็เฮ็ดลองเบิ่งครับเพื่อพี่น้องอยาก มาเลี้ยงงัวก็ลองเลี้ยงงัวไทยเบิ่งก่อนครับถ้าตอบโจทย์ก็จังเล่นงัวงามครับ ถ้ารู้จักแนวทางถ้า เก่งแล้ว จังเล่นงัวงามครับบัด อันนี้ผมก็เฮ็ดเป็นฝูงพัฒนาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อยากเฮ็ดนั้นได้ฝูงนี่ผมอยากเอาจักยี่สิบแม่แล้วก่อนภายในสองปีนี่ปีนี้กับปีหน้านี่ผมว่าอยากได้จักยี่สิบแม่ตัวแม่แม่หลักๆ สองปี อ่าพี่น้องก็ติดตามเบิ่งครับว่าผมจะ เฮ็ดได้บ่ ผมก็เป็นคนติดเตียง ติดเตียงนอนติดเตียง อ่ายามมื้อแลงก็ให้แม่เอาลงรถเข็นก็ นั่งยามมื้อแลงจักสองสามชั่วโมงประมาณนี้ครับ มื้อใด กินเหล้ากินเบียร์ก็ นั่งหลายแหน่ นี่ครับฝากพี่น้องกดติดตามช่องหนุ่มรถเข็นนำไปเด้อครับพี่น้อง รอเบิ่งครับคนพิการ คนนี้จะ เฮ็ดงัวฝูง ที่ตั้งไว้ว่ายี่สิบแม่จะเฮ็ดได้บ่รอเบิ่งจักสองปีครับพี่น้อง ถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็ พิจารณาเบิ่งใหม่ครับจะเลี้ยงในแนวทางใด แต่ที่แน่ๆก็ซื้อแม่ลูกผู้นะครับกำไรดี ได้ทุนไว นี่กับแม่ลูกผู้เบิดครับเบิ่งครับกินเฟื่องครับ เอาเฟื่องเอาเฟื่องใส่แล้วก็เอาน้ำกากน้ำตาลราดครับบัดนี้ งัวก็กินดีครับถือว่าโอเคอยู่ ทาหญ้าครับเพราะว่าหญ้าอยู่นี่ ตอนนี้กำลังปลูกข้าวโพด สองแปลงสองงาน หญ้าเนเปียก็รอเอามันสำปะหลัง ออกก่อนยังจะปลูกครับ กับกับว่าจะนี่ครับ เมื่อวานก็ได้เลื่อยไม้ครับเลื่อยไม้ว่าจะมาเฮ็ดคอกงัว ว่าจะเฮ็ดคอกงัวครับเลื่อยไม้ เฮ็ดหมาแหงนครับเดี๋ยวรอชมครับเดี๋ยวผมถ่ายอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ครับป่ามันก็จะปลูกเป็นหญ้าเนเปียเบิดครับไปฮอดพุ่น พื้นที่อยู่นี่ก็มีห้าไร่ครับห้าไร่ทั้งเบิดมีอยู่ห้าไร่ คอกงัวนี่ก็ไปแล้วประมาณสองงานหรืองานหนึ่งประมาณงานหนึ่งครับซุ่มนี่ ครับด้านหน้ามองไว้เฟื่องไว้ เอ่อหญ้าเนเปียก็มีครับแต่ว่าถ่ายมันบดได้แล้วกัน จะตัดเทีเดียวบด ให้มัน ได้หลายๆใส่สอบไว้ก็ให้กินเป็นมื้อเป็นมื้อเอาครับ หญ้านี่เปียแหน่หญ้าหวานแหน่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสี่โมงห้าโมงหกโมงแล้วครับประมาณนี้ประมาณหกโมง ก็ยังบ่ได้มืดปานใดก็พอได้ถ่ายคลิปได้อยู่ครับ ก็เลยจับกล้องขึ้นมาถ่ายคลิปเว้า เรื่องการเฮ็ดฝูงให้พี่น้องได้ฟังครับบัดถ้าพี่น้องสนใจอยากเฮ็ดลองเบิ่งมือใหม่ บัดถ้าอยาก บัดถ้าพี่น้อง อยากเช่าเฮ็ดการเฮ็ดงานโรงงานก็มาอยู่บ้านมีเงินเก็บมีเงินโบนัสเล็กๆน้อยๆ ก็ลองเอามาซื้องัวเบิ่งครับซื้องัวเบิ่ง ก็อ่าอ่าเป็นอาชีพเสริมครับเลี้ยงงัวเฮ็ดเป็นอาชีพเสริม งานหลักเราก็ไปรับจ้างเพิ่นเอา มันก็เลี้ยงบ่ยากครับเฮ็ดคอกมีน้ำมีหญ้าให้กิน หรือใส่ห้ำใส่หัวอาหารก็ได้ครับ เลี้ยงง่ายๆครับ ขึ้นกับคนการจัดการของคน ถ้าเฮ็ดเป็นจัดการเป็นมันก็ง่าย ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเอาเฟืองให้ ตื่นขึ้นมาตีสี่ตีห้าหรือหกโมงเอาเฟืองให้ ไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วแล้วก็ เอาหัวอาหารให้ บ่ซั้นก็ตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็เอาหญ้าให้ก็ กินหญ้าเบิดแล้วแล้วก็ เอาเฟืองถิ่มไว้ลดกากน้ำตาลไว้ ไปหาเฮ็ดงานครับง่ายๆครับง่ายๆ แล้วแต่ตามสะดวกผู้ใดมันครับ ซุมื้อนี้เลี้ยงในคอกดีสุดครับ ความเสี่ยงก็บ่หลายเราก็เฮ็ดคอกเฮ็ดหยังล้อมรั้วดีดีก็ปล่อยเอาครับอ้าว ซนกัน นี่ครับงัวฝูงมันอาจจะซนกันแหน่ครับเพราะว่า งัวมันมาคนละหม้องคนละที่ก็มีซนกันแหน่ครับ อาจจะมีคุ้มฝูงคุ้มหยังกันก็ซนกัน ก็ มันต้องเฮ็ดคอกกว้างๆครับมันจั่งบ่ซนกัน มันหวงครับมันหวงการอยากการกิน นะครับแม่เล่ผสมแล้วครับแม่เล่ก็ได้ เอามื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ มีความรู้ต่างๆมีความรู้มีประสบการณ์อิหยังเดี๋ยวผม มาบอกสู่พี่น้องฟังในช่อง YouTube ช่องนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม